แต่มัน2 ทุ่มตรงไม่ใช่เหรอครับ
แล้วมันเป็นปัญหาผมอันนี้
มึงพูดอะไรนะ
ปัญหาของพี่ชายคือพี่ชายโอนเงินผิดนะครับอันนี้
ก็คือคนของผมไม่อยู่
มีเสียงอ่ะเนี่ย ไปไปมึงซวยมึงซวยไป
เฮ้ยสวนที่อะไรสวนไหนสวนสวนเหรอมึงสวนเหรอ
สวนอะไร
เหี้ยตาย
มา
แต่เยี่ยมเนี่ย
ครบแล้วปะ
อยู่ไหนวะพี่เจมส์คุณอยู่ไหนวะ
ไอ้เสื้อเชิ้ตแดง
กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
479 479 479
ภูมิใจภูมิใจไหมภูมิใจไหม
49
479 479
เฮ้ยเวลาจะเริ่มแล้วเว้ย
รันเว้ยรันเว้ย
479 479
ครับผมแกงกระจอกมึงอะไรบ้าง
วันเนี้ย
เย็ดเอาใจ
ไอ้เหี้ย
เยอะเยอะ
นะเหรอ แม่งบิดตังเรา300,000ไอ้เหี้ยเราไม่กลัวเราผิดเมียมันคืนเว้ย
กำไรเลย
ไอ้เหี้ยเราแพ้นี่ไม่ใช่วันเนี้ยไอ้เหี้ยพอสู้สู้ไอ้เด็กเหี้ย แม่งเหี้ย อะไรกูแม่งเหี้ยอะไรกู
เดี๋ยวดูไทยคันเราดิดูไทยคันเราดิ ดูไทยคันเราดิ ดูไทยคันเราดิ
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้ป๊าบตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๋า ร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างเงี้ยก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หนุ่มเนี่ยมันบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้
มา
ตายดิเฮีย
มึงงอมนี่มึงโดนเมียมึงโดนเมียทำไงเฮ้ย
กูบอกนะ
โอ้ยเหี้ยมึงโดน
เรียกหนูว่าไอ้ป๊าบตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๋า ร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างเงี้ยก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หนุ่มเนี่ยบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้